ครับในวันนี้ครับทางสำนักงานกำกับกิจการพลังงานหรือกกพครับก็ได้จัดโครงการดีๆครับ Clean Energy for Life ครับรวมกว่า ยี่สิบหก โครงการผ่าน ยี่สิบห้า หน่วยงานที่เป็นพันธมิตรในการร่วมมือกันครั้งนี้ครับเพื่ออนาคตพลังงานสะอาดของประเทศไทยด้านไฟฟ้านะครับซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีความยั่งยืนในอนาคตนั่นเองครับ ครับโดยในปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นทางสำนักงานคณะกำกับกิจการพลังงานนะครับได้ให้การสนับสนุน ยี่สิบหก โครงการจาก ยี่สิบห้า องค์กรชั้นนำในการดำเนินโครงการเพื่อส่งเสริมสังคมและประชาชนให้มีความรู้ความตระหนักนะครับและมีส่วนร่วมด้านไฟฟ้า ซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นจะเป็นการสนับสนุนพลังงานสะอาดเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยทางด้านดร.บรรทูล เศรษฐศิโรจน์ครับกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพครับได้เปิดเผยที่มาของแนวคิดในปีนี้ครับ Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนนะครับโดยในปีนี้ครับได้มีการมุ่งเน้นการสื่อสารพลังงานสะอาดเชื่อมโยงคุณภาพชีวิตซึ่งจะหมายถึงพลังงานหมุนเวียนด้วย รวมไปถึงพลังงานที่มาจากแหล่งฟอสซิลที่สามารถทำให้เป็นพลังงานสะอาดได้มากขึ้นพร้อมกับส่งเสริมดูแลสภาพแวดล้อมการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนซึ่งทุกคนในที่นี้สามารถเป็นผู้ใช้พลังงานสะอาดได้ขณะที่ทางด้านดร.อักษกาศรีบุญเรืองครับกรรมการกำกับกิจการพลังงานได้เปิดเผยถึงแนวคิดและพื้นฐานความเข้าใจในปีนี้ครับจะมุ่งเน้นการสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเรื่องพลังงานสะอาดที่ทุกคนเข้าถึงได้มากขึ้นและเมื่อทุกคนได้มีการเข้าไปมีส่วนร่วม จะเพิ่มความเข้มข้นเกี่ยวกับองค์ประกอบสร้างความรู้ที่ถูกต้องว่าพลังงานมีหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานที่มาจากขยะและพลังงานชีวมวลซึ่งเกิดจากผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงพลังงานก๊าซชีวภาพ ซึ่งหากมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องก็จะนำไปสู่การต่อยอดในการใช้พลังงานสะอาดนั่นเอง
วันนี้เป็นการเปิดตัวกิจกรรม Energy for Life นะคะหรือที่เป็นภาษาไทยเรียกว่าใช้คุณพลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนนะคะ ซึ่งเป็น กิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะ ซึ่งในปีนี้ เราได้ให้การสนับสนุนมีทั้งหมด ยี่สิบหก โครงการ ยี่สิบห้า องค์กรนะคะหรือหน่วยงาน ซึ่งเราก็จะมีกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมในการติดตั้ง เซลล์แสงอาทิตย์นะคะ ที่ในโรงพยาบาล เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมย่อยอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ
อย่างไรก็ตามครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในโครงการในปีนี้นั้นเป็นการต่อยอดจากปีที่ผ่านมาใน สิบสี่ โครงการโดยในปีนี้เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบหก โครงการจาก ยี่สิบห้า ภาคีพันธมิตรด้วยความร่วมมือการทำงานการสานพลังร่วมกันเป็นหนึ่งนะครับ ทำให้เป็นกุญแจสำคัญที่จะนำการขับเคลื่อนภายใต้ Clean Energy for Life นำไปสู่ความสำเร็จ โดยโครงการต่างๆนั้นจะมีการวางแนวทางไว้ตั้งแต่รุ่นเยาวชนปลูกฝังไปจนถึง รุ่นผู้ใหญ่ครับ ซึ่งทุกคนสามารถร่วมโครงการได้ และเป็นการต่อยอดจากปีนี้ไปจนถึงปีหน้านั่นเอง